เอื้อยเพิ่นเลี้ยงหมูกระทะ
ใครเลี้ยงนะ
พี่โฮม
พี่โฮม
จ้ะ
ขอบคุณพี่โฮมครับผม
ขอบคุณพี่โฮมครับ
หมูกระทะ
เพิ่น
ค่ะ
เพิ่น เพิ่นบอกว่าโอนเงินมาให้น้องหนูเลยว่ากินหมูกระทะเด้อซั้นเด้อจ้ะ
อา
ให้เอื้อยเลี้ยงก็แล้วกันจ้ะ
โอเคขอบคุณพี่โฮม ขอให้พี่โฮมรวย ๆ นึกสิ่งใดสมความต้องการ อา จิน ขอบคุณพี่โฮมก่อน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่โฮม บ้านฮักพี่สุสายใยนะคะ บ้านฮักนางเอกรจนานะคะเลี้ยงหมูกระทะมื้อนี้ค่ะ
จ้า ค่ะ
อา สุ ขอบคุณพี่โฮมหน่อย
กินเต็มที่ขอบคุณพี่โฮมด้วยนะคะค่าหมูกระทะขอบคุณค่ะ
เป็นทางการ อา เป็นทางการ สุดยอด
น้ำของเอื้อยไหลไหลแรงบ่
ปกติเอื้อยเปิดใส่ถังอาบ
ธรรมดาบ่ อันนี้ก็ได้เปิดใส่กระคุเอาแหล้ว
เปิดใส่กระคูแล้วคันตักอาบน้ำอุ่นก็อาบนั่นล่ะ
คันแม่นเปิดใส่กระคุคือสิบ่แล้วง่ายดอก มันไหลค่อย
ถ่ายต้องดูด้วย
อืม
เพราะว่ามันต้อง สิ่งต้องห้ามมันมี เราก็ต้องดูเฉพาะพวกเรานี่แหละ ถ่ายเฉพาะโต๊ะเรานี่แหละ
โอ๊ย อ๋อ
โอเค
นั่งแล้วจ้า
ครับผม อันนี้น้ำเปล่าครับผม สบาย
ขอน้ำมาก่อนได้บ่ค่ะ
เป็นไรพี่มด
ๆ ฮะ เอาแล้ว แล้วแต่เลยตามสบาย
กิน
ถ่ายเลย
กินดักไขมันก่อนสิกินหมูกระทะ
อิหยังเอื้อย
กินซองใส่น้ำ กินดักไขมันก่อนสิกินหมูกระทะ
เฮ็ดบ่ให้มันอ้วนบ่
เออ ให้มันได้ถ่าย
บรรยากาศยามว่างเดี๋ยว
อ๋อเป็นดีท็อกซ์เหรอคะ
แม่น เอาไว้กินก่อน
ถ่ายท้องทั้งคืน
ซื้อมาสองอย่าง
มาแล้วพี่มดมาแล้ว
มาแล้ว นี่ครับ อาหารพื้นบ้าน อันนี้ อันนี้ชุดกี่ชุดเนี่ย ชุดเดียวเหรอเนี่ย โอ้โฮ ชุดเดียวก็เยอะนะ กิน
เลาสั่งสามไง
ตามเนี่ย เมื่อกี้ให้เผื่อ
โอ้กินให้เบิดเด้อ
สั่งเที่ยเดียวโลดเพราะว่าสั่งหลายรอบแล้วเพิ่นถ้ามามันสิขาด
ข้าวครับผม
ผัวกินให้เบิดเด้อหนูนี่กินให้เบิดเด้อ
กินหมดยังไง
หนูนี่กินให้เบิดเด้อ
สวยด้วยกินเก่งด้วย
อุ๊ย โอเค ไม่ขัดเลย
เออใช่มันต้องกินเยอะ
ไม่ขัดขืน
ๆ จิน เดี๋ยวเอ็งจะผอมหรือเปล่า ตอนนี้รู้สึกว่าเอ็งผอมไปหน่อยนะ จิน
เอ่อ ส่ำเก่าอยู่จ้า บ่ทันได้ลงอยู่
เออ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ไปก่อน
นี่เอื้อยเลา เอื้อยเลา take care น้อง
นี่ก็ขอบคุณ ดูดูนะพี่โอ
take care น้อง
พี่โฮม ดูช่องป๋ามดนะครับ นี่ครับ อาหารการกินมาแล้วครับผม ขอบคุณพี่โอมมาก สุขภาพแข็งแรง นะ บรรยากาศ ถ่ายมากไม่ได้ครับ มีสิ่งต้องห้ามเดี๋ยวผมก้ม
ปากมันแข็ง
ๆ ถ่ายหน่อย แฟนคลับ FC
เอาเปรียบเจ้าของก่อนนะ กินไอ้นี่
กินอะไรจ๊ะ
กินดีท็อก
อ่าดีท็อก
กินก่อนกินหมูกระทะ
เหรอเหรอ
มันสิได้ตักจับไขมันออก
อืม
เดี๋ยวสิโพสิใหญ่
จ้า
ซื้อมากินแล้วเพราะว่า เริ่มบ่มีเอวแล้วก็เลยซื้อมากิน
อืม
แล้วก็ซื้อยาเป็นสมุนไพรเป็นเม็ดป๊าดลูกมาทายตั้งออกเบิดไส้เบิดพุงแล้วเนาะ
มาแล้ว
มันซื้อมาสองอย่าง มีแต่ไทยเจ้าของเนาะ
มันสิรบกวนคนอื่น
เอเซอร์เอาเฉพาะหน้าพอ
สวัสดีค่ะ
อย่างอื่นไม่ต้อง
วันนี้ก็งานโดนยกเลิกอีกแล้วนะคะเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ค่ะ
ก็ว่าไงคะ เหรอ
ที่หนองหงส์นะคะบุรีรัมย์
แล้วนอนไหนจ๊ะ
นอนวัดค่ะป่า
เหรอ
เป็นเป็นอ่าสามเณรหนึ่งวัน
อ่าแล้วมีมุ้งป่ะมีเต็นท์เรากางเต็นท์เราป่ะหรือว่าไงแล้วยุงอ่ะ
ไม่มีค่ะ อ่าเปิดพัดลมเอาค่ะ
อ๋อป้องกันได้นะไม่ก็ลงตี
ใช่ได้ได้นิดนึงค่ะ
นิดนึงโอเคสู้ๆนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าโอเคจ้า
วัน วันพักผ่อนค่ะ
จ้าโอเคค่ะเอาครับพระเอกต้นมาแล้ว
สดใสอย่างนี้เลยนะครับ มีพี่สาวที่
เนี่ยนี่แม่พี่โฮมต้องขอบคุณพี่โฮมหน่อย
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบแล้ว
เออขอบคุณพี่โฮมหน่อย พี่โฮมเลี้ยง
สุดยอดครับขอบคุณพี่อมมาก ๆ นะครับ
เนี่ยบรรยากาศครับผม
ใจดี
โอ้พี่
ขอให้ร่ำให้รวย
ยอดร้อนเลยโอเค
ผู้ใดด่าบ่ทั้งคุณละด่าซั่น
สวัสดีแม่พวง
สวัสดีจ้า
วันนี้นอนไหนจ๊ะ
วันนี้นอนวัด ถามอยู่กันหรือเปล่าเอากับกล้วยไร่สวนมันเดียนคือว่ามันไล่มาหายายยายบ่บอกน้ำยายขึ้นตายาย
บรรยากาศ อะไรจ้าน้องจ๋า
ถึงด่าได้จ้ะ
พักแรมค่
เข้าเลย
โอเคนะจ้า
ะ
สมน้ำหนาโลด
บรรยากาศอืม เดี๋ยวก้มๆหน่อยฮะ ขออนุญาตนะครับผม เออเอาแม่ติ๋มหน่อยแม่ติ๋มจ๋านี่
ค่ะ
นางเอกของเรานะฮะ วันนี้มานั่งทาน เดี๋ยวสวัสดีผู้จัดการหน่อยผู้จัดการจ๋า
ดีครับ
โอเคผู้จัดการเอาแม่ติ๋มกินนานยังเนี่ย
แป๊บนึงสักพักแล้วค่ะ
แล้วนอนที่ไหนจ๊ะ
นอนที่อบอุ่นรีสอร์ทค่ะ
นะ
ไออุ่น ไออุ่นรีสอร์ท
นางเอกเราครับ
ใช่
อ๋อ ชื่อชื่อชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ค่ะ
อ๋อไออุ่นรีสอร์ทอุ้ยที่พักดีที่พักดี ไออุ่นสุดยอด โอเคเอาแม่ติ๋มขอบคุณมากนะแม่ติ๋มนะสวัสดีจ้านี่นางเอกของเราฮะแม่ติ๋มนางเอก จะไม่ถ่ายไม่ได้เลย ต้องก้มถ่ายสวัสดีจ้า คนสวย
สวัสดีค่ะป้าป่า
คนสวยผู้ปูพรมให้น้องสู่สายใยจะเลือกสถานที่ได้สุดยอดมากนะ <laughs> หลบฝนทุกเที่ยว <laughs> แต่ก็ทำความสุดสามารถแล้ว เพราะว่าจังหวะมันไม่ได้
ป้าสิไว้อย่างแต่อยู่อะแต่ที่ยังอยู่ไปเลย
ไม่ใช่จังหวะมันไม่ได้ จังหวะเราไม่ได้ แต่จังหวะคนอื่นได้มันก็ต้องไปตามสภาพจริงไหม่
ใช
จริงไหมแต่เราตั้งใจปูอยู่แล้วรู้ ใช่ไหมจริงป่ะมีอะไรพูดพูดเลย
ใช่ที่แรกเลือกตรงนั้น เพราะว่าเขาไม่ให้อยู่
เออ
แล้วมันเป็นปูนด้วยไงเราก็เล่ยเลือกตรงปูน
อ่า ใช อ่า
แต่มันก็ไม่รอดทุกที่แหละ
อืม
จะอยู่หญ้าอยู่ปูนมันก็เปียกเหมือนเดิม
อาจารย์โอเคนะ
ไม่เปียกในเต็นท์ขึ้นเวทีก็เปียกเหมือนเดิม
วันนี้ happy ดีแล้วนะ เต็มที่ยัง แต่อย่ากินมากนะ เพราะว่ามัน
อันนี้หนูไม่ได้ยินเท่าไหร่เพราะว่าหนูใส่
มามาเพราะว่ามันจะผอมหรือเปล่า กลัวจะผอมต้องกินเยอะๆหน่อย เพราะร่างกายเรารู้สึกว่า
สั่งอีกไหม
ขาดโปรตีน ขาดโปรตีน อะมาดีจ้าน้องจ๋าโอเคจ้าเออจะยกมือไหว้แม่คิดก่อนว่าจะยกมือไหว้ดีไม่ยกมือไหว้ดี
คิดคือกัน
อะโอเค โอเคอะก้มหน่อย โอเคโต๊ะอาหารเอออะเนี่ยมาอ่าส่องคนสวยหน่อย
สวัสดีค่ะ
อันนี้งามมากเลยคนนี้
ขอบคุณค่ะ
สวยตลอดกาลนี่ก็
ป้าป่ากินหรือยังป้าป่าได้กินหรือยัง
ยังยังไม่ได้กินอะหนูจ๋าเนี่ยอันนี้ชอบมากเลยตั้งแต่มายังไม่ได้เป็นแดนเซอร์เลย มาอยู่อยู่ปุ๊บเป็นแดนเซอร์แล้วเพราะว่ามีลีลาเด็ดอยู่ โอเคนะจ๊ะอะอีกคนนึงจ้าสวัสดีจ้า โอเคนะจ๊ะโอเคงั้นก็โอเคนะครับ
บ๊ายบาย
ได้สองช่องดูได้สองช่อง ดูได้เพจต้นก็ดูได้ของพระเอกต้นคอนเทนต์มันมาร์ยอดยอดเลย
ป๋ามดน่ะต้องมานั่งฝั่งนี้ถึงจะสวย
ครับรู้แล้วเดี๋ยวถ่ายอีกสักหน่อยนึงจ้า เจ้านายเจ้านายต้น นี่ครับกับข้าวมาแล้วครับผม
ชุดนะครับนี่เป็นชุด
น้องกินเขาไม่กินไม่ค่อยเก่งฮะ
กินไม่ค่อยได้จ้ะ
เออ กินไม่ค่อยได้แล้วอาร่างกายผ่ายผอม
แต่ว่าไม่เหลือ
ไม่ค่อยได้
แน่นอนวันนี้
บรรยากาศครับผม
มื้อนพอกันอยู่นะครับ สนามโรงเรียนมัธยมหนอง
สามชุดนะพี่
มันบอก
พี่โฮพี่ชื่อพี่โฮมใช่ไหมพี่โฮมเนี่ยพี่โฮมสามชุดเลย
ไม่ใช่หรอ
ดูกินเต็มที่เลยสามชุดเลย
เอาไหนบอกสนามโรงเรียนอะ
โอเคฮะ
ไม่อนุญาต
อ้าว ตอนนี้ทีมงานต้องพักอยู่วัด
เออ
ก็นึกว่าอยู่
แล้วก็ผู้จัดกำลังหาหมองลงอยู่
อันนี้ฮะกินแล้วเริ่มกินแล้วครับผม
นึกว่าสนามโรงเรียนพรุ่งนี้
ต้นไม่อ่านดีๆเลยนะ ข่าวไม่กรองเขาเรียก
เอาพรุ่งนี้ก็เจอกันอยู่น้องหงนี่แหละครับ
แม่นค่ะ อยู่ไกลๆนี่แหละค่ะ
แค่ว่าหาสถานที่
หมูตุ๋นน้ำ
ขอบคุณนะครับพี่น้องขอบคุณกับการติดตามกันแล้วกันครับมาในคลิป
มามามากินด้วยกัน
ขอบคุณ
หมูกระทะน้ำกันคร
แฟนคัลับ
บ
FC ที่เข้ามาดูนะครับ
นะครับ วันนี้ พักผ่อนชิวๆแต่ว่าผมกินหมูกระทะแล้วผมก็จะกลับบ้านนะครับ
ขอให้แฟนคลับ FC
พี่น้องครับ
มาดูช่องป๋ามดเยอะๆหน่อย
กลับไปทำธุระที่บ้านเพื่อนจังสิเดินทางมา
เปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยวหวาน
น้องหงคือเก่านะครับ
ถ่ายมากไม่ได้ครับมันมีสิ่งต้องเอ่อ
น้ำจิ้มครับขอบคุณทุกการติดตามก็แล้วกันครับ
ถ่ายไม่ได้เราก็เลยไม่ถ่าย
ดีใจที่พี่น้องเขามาเบิ่งคลิปไลฟ์นะครับผม
อืมพอของพระเอกต้นสุดยอดอะคลิปเป็นแสนอะ
คอมเมนต์กันด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามก็แล้วกันสวัสดีครับพบกันคลิปใหม่สวัสดีครับ
โอ้คือได้ไวแท้คือได้ไว
อุ้ยยางมากตะปุ่นเนาะเอาไป
อะพระเอกต้นเอาหน่อย จบคลิปหน่อย
สวัสดีครับ
มาเด้อ
สวัสดีพี่น้องนะครับ FC ช่องป๋ามดลำเพิ่น Official ยูยาว Official เง่ายูยูเง่า
อยู่ยาวอยู่ให้ได้
ดูให้ได้ก่อน
อ่า อยู่ให้ได้ก่อน
แต่ก็อยู่ได้แล้วแหละ
ก็อยู่ได้
สุดยอด
ปีหน้าจะอยู่อีกปี ปีต่อไปยังไม่รู้เลย
ก็อยู่เหมือนเดิม
ตัวผมนะตัวผมอะนะ
อยู่ยาวอยู่ยาว
ก็อยู่ยาวไง
เออใช่
ก็ป๋ามดอยู่ยาวไง
ร่างกายเราเนี่ย
เออตอนนี้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นพูดคำว่าอยู่ยาวนะ
ก็อยู่ยาวอยู่แล้วพูด พูดตลอดในคลิปก็พูด
ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน
พูดเหรอ
แต่พูดพูดหัวพูดหัวหัวคลิป
Official เด้เป็นชื่อช่องเลย
อ่าหัวหัวคลิป
วันนี้พักผ่อนครับนะครับวันนี้พักแรมที่หนองหงส์พี่น้องครับ
ครับผม อ่า
นะครับ ทุกคนก็มากินหมูกระทะกันไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์
อ่า
ทีมงานหมอลำนะครับ
อ่า
มีอยู่ร้านนี้ก็ร้านเดียวนี่แหละ
อ่า โอเค
ร้านนี้แหละแซ่บสุดเพิ่นว่าว่าซั้น
ร้านนั้นก็
อ่า
ในหนองหงส์
หาพักผ่อนครับ
ตั้งโอ
กินหมูกระทะ
ครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากพี่เอกต้นสวัสดีสุสายใยสวัสดีน้องชิน
ครับ สวัสดีนะคะ
สวัสดีสุสายใยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับโชคดีทุกท่านมีความสุขทุกคน
ค่ะ
ติดตามป๋ามดนะครับสวัสดีครับ
เอออย่าลืมเปิดแฟลชนะ.